อันนี้คิวคิวก็ใช้ยี่ห้อนี้นะครับอีลู
ดีมากครับเกี่ยวเป็นแก้วด้วย
อันนี้
อย่างนี้เหรอ
ราคาดีมากวันนี้หมื่นแอมสามร้อยสี่สิบเก้าบาทไปกดเองอ่ะไม่ได้ราคาแบบนี้นะครับใครจะเอาแบตเตอรี่สำรองกดได้นะ
เอาไหลไม่ครบอ่ะ
มีสีดำกับสีขาวนะครับ
ยังไงต่อพี่
อ๋อแล้วก็อ่ะอย่างอย่างนี้สิมัน
อ๋อมันต้องหมุน
ใส่เข้ามา
เมนูวันนี้ใส่พริกกี่เม็ดเสนอ
ประกอบบ่อยอ่ะ
อ๋อเขาที่แล้วเขา
โอริโอปั่น
อ๋อ
ป้ายห้า
ยังไม่มานะคะแค่อ้วนค่ะ
เอาขาล็อกไปฝั่งโน้น
พี่เก่งนะ
โอเค
แล้วไม่ชาร์จด้วยค่ะ เสียบแล้วไม่ชาร์จด้วย
เราคิดว่าของพี่ผมพี่ก็เลยเสียบ
ทำเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วพร้อม
ไม่เราใส่นายก่อน
ไปน้ำแข็งสิ
เอาพีท
อุ้ย
เครื่องปั่นเดี๋ยวเรามาดูกัน
นี่ค่ะ
โอริเอ คีมาแม่แกะคีมาแม่ด้วย
ลมแน่
แล้วก็
เมนูวันนี้นะคะ
ตั้งได้เลยลูกอ่ะ
โอ้โหเอาละมั้ง
เมนูสุขภาพค่ะ
เอากี่อันคะ
เราปั่นก่อนรอบนึงไหม
เครื่องปั่นตัวนี้
ที่ปิดจุกมันเป็น
ปั่นแรงมากนะครับแทบไม่ต้องเขย่าอะไรเยอะเลย
ของซิมพลัสใช่ไหมคะไอ้ของซิง
มันเห็นวางอยู่
ของซิงเกอร์นะคะแน่นอนอยู่แล้วซิงเกอร์นะคะทุกคนกดได้เลย
ปิดจุกมันไม่มีนะ
หกร้อยเก้าสิบสามบาท
เราเอา
เครื่องปั่นเป็นของซิงเกอร์นะครับ ซึ่งเป็นแบรนด์ที่เชื่อถือได้
โหลแก้วนะคะ
อ๋อ
เป็นโหลแก้วนะคะ
คืออันนี้
เออเลิศอ่ะ
ไม่ใช่เหมือนมันหายไปจากรอบที่แล้วอะ
ไม่ใช่
ใช่
เออถูก
ปิดไว้ก่อน
ไม่จริง
ไม่ใช่ไม่ใช่
เปิดไงอะ
ที่ไหลขุยกันนี้ด้วยเนี่ย เนี่ย
หมุนหมุนเลยหมุนเลย
ไม่กล้า
เสียบปลั๊กหรือยัง
ปิดแล้ว
เอามือปิดเอา
โอ้ยขอโทษ
ลองจับจับจับลงงูนี้ด้วย
เดี๋ยว
ทุลักทุเลสมูทตี้ค่ะตอนนี้
ไม่มันยังไม่เข้าล็อกมัน
เออล็อกมันแน่นหรือเปล่า
หรือ
ระบบ safety อาจจะทำงานอยู่
จริง
เออมันต้องแบบ
แสดงว่าเขามี safety
หรือมันต้องต้องอยู่ตรงรูนี้ของมัน
ไม่เดี๋ยวไม่ลองยกขึ้นแล้วลองเปิดอ่อนๆก่อนไหมว่ามันว่ามันหมุนได้
อันนั้นไม่น่าใช่
หรือต้องปิดตรงตรงแง่งตรงสามเหลี่ยมนั้นนะฮะ
เขาบอกว่าโถยังไม่ลงล็อกมันก็เลยไม่ทำงานค่ะใช่ลดนะ
อยู่แล้วมันต้องมีล็อกของเขา
ล็อกโถก่อนแม่เขาบอก
ต้องระวังมือ
ล็อกไงอะแม่
ไม่ได้เอาโถออกก็ก็หมุนไม่ได้
ไข่ไอ้นั่น
หรือเราอ่ะลืม
เศร้าเศร้าเข้าได้เลย
เอ้ยอ่ะหมุนได้ปะ
ไม่แล้วน้ำไหลออกมาหมด
เศร้าอ่ะ
พี่ช่วยด้วย
อ่ะพี่บุ๋มอันเนี้ยน้ำไหล
ฮะอะไร
หรือว่าเราลืมใส่ยางตัวหนึ่งปะเดี๋ยวปะ
ซาวเศร้าเข้าได้เลยค่ะตอนนี้
มันเป็นไรเหรอ
มันหมุนไม่มันทำไม่ได้
หรือเราลืมใส่
กดลงแล้วหมุนขวาเขาบอก
ทำไม
กด
เดี๋ยวนะ
นี่เหรอหมุนขวาคือทางนี้เหรอ
หมุนขวาคือหมุนไปหาบุ๋มเอ๊ะ
หมายถึงมันไม่ทำงานใช่ไหม
หมุนมาทาง
ใช่ตัวมอเตอร์นี้ก็ยังไม่ท
ไม่หมุนเลยพี่พีทตัวมอเตอร์ไม่หมุน
มันยังไม่เข้าเราก็จะหมุนได้ไง
ำไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่
ไฟอ่ะ
หรือปลั๊กหรือปลั๊กไม่แน่น
ไฟมันเข้าแล้วนะ
ขออนุญาตนะคะโอ๊ย
เฮ้ย
พี่พีระวังมันไหลแตกออกมาก่อนนะ
น้องกุ่งกิ่งกันเอาออกไปก่อน
ใส่ยางให้ครบแม่ อ๋อใส่ยางด้วย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
แล้วยางตรงนี้มันอยู่ตรงไหน
ไม่เกี่ยว
ไม่ครั้งที่แล้วอ่ะเอามาปั่นแล้วเราเก็บอ่ะล้างแล้วเราก็เก็บไม่ดีไง
โถไม่ลงล็อกใส่ยางก่อน
อืมอืมอืม
ปิดไฟก่อนละกันกลัว
เบอร์เบอร์เบอร์
ต้องบอกให้
เปิดเลยเหรอ
ใส่ยางที่หนูถือ
ไม่เอามันน่ากลัวพี่พี
เปิดก่อนเปิดก่อนเปิดก่อนไม่หมุนมันเจ๊งปะ
เขาบอกว่าให้ใส่ยางที่หนูถืออ่ะ
ไม่ไม่เกี่ยว
ไอ้โอ้โห
ทำไมมันถึงไม่ทำงานอ่ะ
เพราะว่ามันไม่ได้ลงล็อกหรือเปล่ามันเลยไม่ทำ
มันลงล็อกแล้วครับ
ในรูปรูปในตะกร้ายางอยู่ตรงใบมีดค่ะ
หนูสลับแล้วไม่ได้
เพื่อนๆช่วยเรามันฉ่ำแล้วเนี่ย
ทุกคนของของใหม่มันใช้ได้นะครับ
ไม่รอบที่แล้วเราเอามาขายแล้วทีเนี้ยเขาเราก็
อุปกรณ์ไม่ครบ
ล้างเสร็จแล้วเราก็ใส่กล่องไว้ไงแล้วพอรอบเนี้ย เราเราก็เปิดไม่ได้ไม่รู้ว่า
มันน่าจะพังครับ ใช่ จริง
เหมือนอุปกรณ์ไม่ครบ
ไม่หนูว่าเราใส่อุปกรณ์ไม่ครบ
ใช่
ๆ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เอออันนี้หรือเปล่าคะพี่พีช
เออหรืออันนี้เดี๋ยวนะ
นั่นน่ะสิเออ
แป๊บนึงก็ไม่ใช่อยู่ดี
ก็ลองใส่อันนี้ดิ
ก็มันคืออันเดียวกัน แต่ว่ามันไม่ใช่ของไอ้นี่กับอันนี้ไง
มันเหมือนว่ามันไอ้นี่ปะมันช็อตอ่ะ
หนูว่าน้ำเข้ามอเตอร์หรือเปล่าตอนล้างอ่ะ
ใครล้างมอเตอร์หรือเปล่าคะ
ไม่ใครขโมยมอเตอร์ไปขายหรือเปล่าคะตอนนี้
มันช็อตครับ มันน่าจะ
เดี๋ยวเดี๋ยวดูให้
แต่ว่าของใหม่มันดีนะครับ ใครสนใจหกร้อยกว่าบาทกดซื้อได้นะ
ขายไฟไปก่อน
เดี๋ยวไขไข่อย่างอื่นก่อนเดี๋ยวให้เบลดูให้นะคะ
แล้วน้ำน้ำน้ำนมหนูอะ
น้ำนม
มีคนอยากกินสมู
หรือว่าเราจะปั่น
โดยใช้เครื่องปั่นพริกพี่ว่าได้
ได้
พี่ว่าได้
ขายพัดลมก่อนได้ไหมคะ น้องน้องน้องคิวเอาพัดลมมาขาย
พัดลม
พัดลมราคาดีมาก
Presentation แบบ
เรา
พัดลมของซิงเกอร์ราคาพันสองร้อยนะคะ เหลือแค่หกร้อยกว่าบาท ลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์รับประกันหนึ่งปีเป็นแบบ
หรือยัง
แบบปรับขึ้นแบบลงได้นะคะ ตัวนี้ตัวใหญ่
ตัวนี้ใบพัดสิบหก นิ้วนะคะแล้วก็
ใช่ สีดีมาก
ปรับความยาวได้สามระดับแล้ววันนี้แค่หกร้อยค่ะรอบก่อน
ซื้อไป
แปดร้อยนะ
ฝากแม่ฝากพ่อให้เปลี่ยนพัดลมให้ไปวางไว้ทุกอนูของบ้านเลยค่ะ
แล้วพี่คิว
หกร้อยกว่าบาทเองได้ตัวใหญ่
หกร้อยยี่สิบสามบาทเท่านั้นค่ะ ตัวนี้มอเตอร์รับประกันถึงสามปี
เขาถามว่าตะกร้าหมอนหนุ่มไม่มีเหรอคะ
ตะกร้าหมอนหนุนมี
และตัวนี้นะคะ มีมอกและประหยัดไฟเบอร์ห้าด้วยนะ เมื่อกี้อ่านข้อมูลมาเป๊ะนะคะ
เขาบอกว่าลองดูสวิตช์หลังตัวโถค่ะสวิตช์ตัดไฟหลังตัวโถ
แรงมากตัวนี้ซื้อไปถวายวัดลดมาก
จริง
รอบที่แล้ว แปดร้อย รอบนี้ หกร้อยยี่สิบสาม บาท จากราคาเต็ม หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทลดไปเลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะเพื่อนๆ อันนี้ได้โปรพิเศษมากเพราะว่าเราได้โปร เก้าสิบเก้า นะคะ ถ้าไม่ใช่วันนี้ไม่ได้นะคะ
ใช่ค่ะ
มีสวิตช์
ทุกคนกดเพิ่มไปหน่อย หกร้อยยี่สิบสาม บาทซื้อพัดลมไปฝากพ่อฝากแม่หรือไปถวายวัดเนาะตัวนี้ดีมาก ราคา หกร้อย จริงเราได้แค่แค่เนี้ยไอตัวเตี้ย
ใช่
แต่อันนี้เป็นตัวสูงปรับ